ช่วงโควิดเมื่อปีที่แล้วก็ถือว่าหนักสำหรับรายได้ที่หายไป จากวันนั้นเราก็เริ่มที่จะเปิดร้านอาหารต่อโดยที่ไม่ต้องปิดแล้วไม่ต้องให้ลูกน้องออกหรือไม่พักงานเราก็มีสวัสดิการให้ลูกน้องทุกคนเราก็จะเปิดร้านอาหารพอเราขายอาหารได้สักพักหนึ่งเนี่ยแล้วลูกค้าที่อยู่กับบ้านทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยเขาก็โอเคกับเรามากแต่นี้ด้วยความที่ร้านอาหารส่วนใหญ่จะปิดร้านเครื่องดงเครื่องดื่มปิดหมดเลยลูกค้าก็เลยมาแนะนำว่าพี่ช่วยลงเมนูน้ำดื่มด้วยได้ไหมหรือเป็นน้ำอะไรก็ได้เราก็อ่ะอย่างน้อยมันเป็นรายได้พิเศษเพิ่มอีกเนอะจากที่เราต้องขายอาหารก็จะเป็นเครื่องดื่มเราก็ไปที่แมคโครเพราะปกติเราจะซื้อสินค้าแมคโครประจำอยู่แล้วเราก็เข้าไปหาตามเชลฟ์ก็เลยเลือกสินค้าเป็นโกโก้ชาเขียวชานมที่ลูกค้าที่ส่วนใหญ่ก็คือทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่พอเราได้เครื่องดื่มตัวนี้มาเสร็จเราก็ดีเลยลูกค้าก็ชอบด้วยชงง่ายราคาก็ไม่แพงแล้วรสชาติอร่อยด้วยก็ถือว่าโอเคเลยค่ะเราไม่ยอมที่จะรอโอกาส แต่เราจะพยายามเดินเข้าไปหาโอกาสเพื่อความสำเร็จ